โอ้เย่ เอาเรื่องพ้องไปครับเมื่อนี้ผมก็จะมาทำการสุ่ม skin ปืนที่เข้ามาใหม่ล่าสุด เอ็ม ซี เอ หนึ่ง เอ็ม โฟร์ ครับผมกีน็อตผมว่า เอ็ม โฟร์ บักอันนี้แหละนะวัดพันแมนพี่น้องนะ ฟรีไฟ เอ็กซ์ วันพันแมนแก้ว นะพี่น้องนะมันซื้อว่าอย่างบรูนะบ่เคยเบิ่งหนังเรื่องนี้ แมน จะด่าก้อนบอลจะด่าก้อนบอล เอาพี่น้องนะ เอ็ม โฟร์ เนี่ยบึ้งบึ้งสกินมันก่อนบึ้งสกินมันก่อนก่อนที่ไปซุ่มนะ นั่นแหละประมาณนี้แหละงามบ่งามบ่รู้นะรู้แต่ว่าแปลกตานะเออ พี่น้องรู้แต่ว่าแปลกตาดีครับผมก่อนที่ไปรับชมกดไลค์มาผู้ระบบพี่น้องนะผู้ใดบึ้งไหมผู้ใดบ่ได้ติดตามกดได้พี่น้องนะ บ่กดได้ดีทำนะบ่กดได้ดีทำนะ เอาผู้ระบบได้พี่น้องนะอัตราบวกสอง damage บวกหนึ่งแต่ว่าลบ magazine ลงไปหนึ่งอ่าเนี่ย ลบ magazine นะครับ จี เอ็ม ก็เฮ้ยสลัดคักสลัดเนี่ย นะฮะ บัตรซุ่มปืนข่อยมีเป็นพันใบนะครับ เสือกเฮ็ดมาใหม่ แหมสุดท้ายก็ได้ใส่เพชรแม่นบัตรซุ่มปืนผมมีเป็นพันใบเนี่ยผมบ่ได้ตัวพี่น้อง แม่นให้ข่อยใส่เพชรอยู่หาขวบแกเจ้าบึงเจ้าบึง เนี่ยมึงเจ้าบึงได้ตัวซุ่มปืนข่อยพันหกพุ่นอ่ะ รอดกินเพชรเข้าแหละ จีเอ็มนะเจ้า จับบาทสมอง หาขวบ
Hello, motherfucker.
อ่าไปด้วยเขาจะไปซุ่มกันล่อกินเพชรคือไก่คือเอ้ยคือเก่า เดี๋ยวผมจดเพชรไว้ก่อนนะจดเพชรช่วยกันว่าผมจะเบิดเท่าไหร่มาพร้อมแล้วหนึ่งสองสามกดไปเอาดีล่าลายบักคามาแก้วนะ เกือบได้วะ เฮ้ยอันนี้เอามาอย่างเว้ยสแตมเอาไว้แลกรางวัลมันเอาสแตมเอาไว้เห็นอย่างวะ บ่รู้โตเว้ยเอาไว้แลกได้เหรอ อย่าเฝ้ามาแลกได้เหรอผมไปที่นายกิจกรรมแป๊บ เฮ้ย มันแลกได้เหรอมันแลกได้เอ้ยเขาแลกได้ก็เจ๋งนะเว้ย โอ้แลกได้ครับ หกสิบอันก็แลกได้แล้วอุ้ยดีดีดีสวยแบบนี้แม่หาขวบเว้ย อ่าไปซุ่มตัว ออกรถหมอออกรถ ซุ่มประมาณหกสิบเทือเพราะว่ารอบละสิบแล้วได้แน่นอน เปิดก็ได้ หกสิบไปแลกปืนอื้อกดไล่ไปแล้วเกือบแล้วข่อยเกือบบลูแม่งช่วยดีวะ เดี๋ยวผมจะใส่สูตรสี่ สี่ สี่นะโอ้สี่ สี่เดี๋ยวออกเขาไม่ต้องแลกเลย หนึ่งสองเอ้ยสามเอาได้ปะโอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงสี่ สี่สี่สี่แล้วใส่สูตรกันไหมล่ะ หนึ่งสองสามสี่อันยี่สี่ชั่วโมงเลยเอาสี่อีกสี่อีก หนึ่งสอง สาม บ่ได้ปะ เดี๋ยวจะฟ้าเขาเธอแลกได้แป๊บนึงมันแลกได้แล้วบอกเฮ้ย สามสิบห้าแล้วเว้ยสามสิบห้านะพี่น้อง แต่ว่าก็อยากให้มันออกก่อนมันจะไม่ได้เปลืองเพชรพี่น้อง พูดมีผู้ใดแบบว่าซุ่มแบบใบเดียวได้ปะ สมัยนี้มันมีป่ะพี่น้องแบบว่าหนึ่งครั้งได้สมัยก่อนมีนะเว้ยสมัยก่อนแบบว่าซุ่มเธอเดียวได้นะแต่ว่าบ่รู้ว่าสมัยนี้มันมีหรือเปล่านะทุกคนนะคอมเมนต์มาบอกกันข่อยได้ไหมน้องนะ สามสองสามมันนะ สวย สวย <laughs> กดไปเมียงเรื่อยๆนะเทละอันกูมั้งไหม โคตรเหรอบอกมั้ง คักได้เหรอ คักสวย บอกกลัวมันออกตะเหรียญละห้าขวบเว้ยกลัวมันออกตะเหรียญละห้าขวบเว้ย เอาครับ เอาไปปอบโคตรเหรอ ได้ไป ผมนี่ร้องซุ่มหกสิบเทือบึงว่า มันมันสิได้บ้านะเออ เออเออ หกสิบเทือแล้ว ผมไม่รู้ว่าโทเค็นมันจะครบบ่นะโทเค็นมันหกสิบอัน ใช่ละ โอ้พอดีเว้ย ซ้ำหกสิบเทือกับซ้ำเขาซุ่มหกสิบเทือซ้ำเลขลักกี้มันสุดที่หกสิบแหละผมว่าเจ๋งนะ ไอ้ซ้ำเลขลักกี้สุดที่หกสิบอ่ะเอาแรกเลยพี่น้อง อ้าว
Oh no!
สวดสวดไปได้แล้วนะอู้แบบนี้ดีนะแบบเขาว่าต้องแบบให้เลขมันสุดไปฮอดหลายครับผมก็โอเคนะ ถือว่าหกสิบได้แน่นอนการันตีอ่ะหกสิบเทือได้แน่นอนนะผม การันตีได้พี่น้องหกสิบเทือได้แน่นอนพี่น้อง แม่นใช่ละ นี่ครับหกสิบเทือเพราะว่า เขาตีคร่าวๆนะเขาต้องได้โทเค็นต่ออันนึงอยู่แล้วนะต่ออันประมาณหกสิบเขาต้องได้โทเค็นอยู่แล้ว คันตีเป็นเพชรนะพี่น้องหกสิบครั้งนะ เออ เดี๋ยวลบลบก็ได้สี่ห้า เก้าศูนย์เก้า อุ้ยสามพันสี่เลยบ่พาดอุ้ยสามพันสี่เลยบ่พาด อุ้ยเบือเพชรหลายอยู่ได้สู ประมาณหนึ่งพันบาทได้บ้างนะสำหรับอันอันนี้คตีเป็นเพชรกับสามพันกว่าครับประมาณสามพันกว่าเพชรบ้างนะได้ครับปืนอะไรแน่นอนครับการันตีครับได้แน่นอนครับได้แน่นอนครับเจ้าบ่โชคดีแบบว่าสุ่มสองเทือเราได้นะ ขัดการันตีแบบสุ่มเอาโทเค็นไปแลกประมาณ ประมาณสามพันเพชรอัพครับผมประมาณสามพันเพชรนะครับผมได้แน่นอนเพี่นะแก้ว นะประมาณสามพันเพชรนี่แหละสามพันต้นต้นสามพันสามสามพันสี่ได้บ้างนะประมาณนั้นนะครับผมแก้วอย่าลืมไปซุ่มเอารถสู ห้าขวบ